สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่ากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่นะครับสุดยอดศาสตราวุธตอนที่ 7 ของอุนสุ่ยอันนะครับตอนนี้ชื่อว่าคู่อริใต้หล้านะครับ ผลงานการเขียนของอุนสุ่ยอันอยู่แล้วครับงานแปลของคุณน นพรัตน์เช่นเดิมภาคที่แล้วนั้นก็คือเสียนหมู่มังกรเรารู้กันแล้วว่าพระเอกคนใหม่ของเราชื่อว่าเช็คเสียวเซียงนะครับแล้วก็ปกครองหรือว่าดูแลหอลมพิรุณโปรยนั้นเป็นอย่างดีนะครับภาคนี้คู่อริใต้หล้าเป็นมาเริ่มกันเลยครับจากแผนการที่ลอบปลงพระชนฮุยจงฮ่องเต้แบบหลอกๆในครั้งก่อนของจูกัวซินแสแล้วก็เช็คเสียวเซียงทำให้ต้องใช้ตัวกระบี่ปีศาจที่เป็นเหตุให้ห้าล้ำเลิศตระกูลใหญ่นั้นตายไปถึง4คนก็ถูกเอามาใช้ในแผนการครั้งนั้นด้วยก็เลยทำให้เซียนกระบี่และภูตกระบี่ต้องตายลงไปด้วย7กระบี่สัตตพิฆาตจึงเหลือเพียงแค่4คนเท่านั้นกระบี่สัตตพิฆาตคนที่7ที่ต้องถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของทั้งหมดก็คือหลอสุยกักหลอสุยกักคนนี้ให้เหตุผลกับเทพกระบี่กระบี่ปีศาจและมารกระบี่ที่เหลือว่าพวกเรานั้นต้องแก้แค้นให้พี่น้องที่ตายไปเพราะว่าเช็คเสียวเซียงทั้งเข็นฆ่าและวางแผนทำให้พี่น้องของเรานั้นต้องตายไปถ้าพวกเราไม่ล้างแค้นจะมีที่ยืนอยู่ในยุทธภพนี้ได้อย่างไรศัตรูของเราก็คือเช็คเสียวเซียงเมื่อมันฆ่าพี่น้องของพวกเราพวกเราก็ต้องเป็นเป้าหมายต่อไปของมันแน่ดังนั้นพวกเราต้องลงมือก่อนและถ้าทำสำเร็จมหาเสนาบดีชัวเกียก็จะต้องปูนบำเหน็จให้กับพวกเราหลังจากนั้นพวกมันก็คิดวางแผนแล้วก็รอคอยจากวันนั้นจนถึงวันที่หลอซุยกักว่าจะต้องเฝ้ารอกันต่อไปจนกว่าจะถึงวันที่มีฟ้าร้องจากฤดูใบไม้ผลิผ่านฤดูร้อนจนถึงฤดูฝนและวันนั้นก็มาถึงปฏิบัติการครั้งนี้เกิดขึ้นอยู่บนถนนเสื้อครามจากข่าวที่ได้มาในวันนี้เช็คเสียวเซียงจะต้องเดินผ่านถนนเส้นนี้เพื่อที่จะไปเหลาซาฮะเพื่อพบกับคนผู้หนึ่งนอกจากนั้นแล้วข่าวก็ยังแจ้งมาอีกว่านอกจากเช็คเสียวเซียงแล้วยังมีเอี้ยบ่อเสียเสนาธิการของหอลมพิรุณโปรย และซุนฮือก็มาด้วยดังนั้นพวกมันทั้งสามจึงดักซุ่มอยู่บริเวณหัวถนนเมื่อมองเห็นขบวนของเช็คเสียวเซียงมาถึงแล้วนอกจากคนที่นำขบวนและคนปิดขบวน รวมแล้วก็หลายสิบชีวิตตรงกลางขบวนปรากฏเกี้ยวขึ้นสามหลังเป็นเกี้ยวสีขาวเกี้ยวสีเหลืองและเกี้ยวสีเขียวปัญหาตอนนี้ก็คือเช็คเสียวเซียงนั้นอยู่ในเกี้ยวหลังไหนเทพกระบี่กระบี่ประหลาดและมารกระบี่เลือกใช้วิธีซุ่มโจมตีดังนั้นพวกมันจึงปลอมตัวเป็นชาวบ้านปะปนอยู่บนถนนและในวันนี้ทันทีที่มีเสียงฟ้าร้องก็เป็นเสียงสัญญาณให้พวกมันลงมือพวกมันก็ชักกระบี่เข้าสังหารศัตรูพวกมันไม่รู้หรอกว่าเช็คเสี่ยวเซียงนั้นอยู่ในเกี้ยวหลังไหนแต่ฟังมาว่าเช็คเสี่ยวเซียงนั้นชอบสีขาวเกี้ยวสีเขียวก็ดูว่ามีน้ำหนักเบาเกินไปและก็ดูไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่คนระดับหัวหน้าไม่น่าจะนั่งเกี้ยวพิกลพิการแบบนี้และเกี้ยวสีเหลืองนั้นก็ดูหนักเกินไปดังนั้นพวกมันจึงลงมือจู่โจมเข้าใส่เกี้ยวสีขาวโดยไม่ลังเลแต่ในเกี้ยวสีขาวนั้นกลับไม่มีคนกระบี่ของทั้งสามนั้นแทงจากมุมที่ต่างออกไปกลับไปประสานกันอยู่ในภายในเกี้ยวทำให้เกี้ยวนั้นระเบิดแหลกลานออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเมื่อลงมือไม่สำเร็จก็เท่ากับว่าเป็นการเปิดเผยร่องรอยผู้อารักขาเกี้ยวทั้งสามก็เข้าล้อมมือกระบี่สังหารทั้งสามคนพอพลาดพลั้งไปแล้วมือกระบี่ทั้งสามก็พากันใจหายวูบแต่ในสถานการณ์ตรงนั้นทำให้พวกมันต้องตัดสินใจเคลื่อนไหวต่อทันทีกระบี่ประหลาดมุ่งจู่โจมเข้าใส่เกี้ยวสีเหลืองมารกระบี่นั้นจู่โจมใส่ที่เกี้ยวสีเขียวทันทีเช่นกันส่วนเทพกระบี่นั้นไม่ได้จู่โจมใส่เกี้ยวแต่กลับจู่โจมใส่ผู้คนเป็นผู้คนที่ทำหน้าที่อารักขาเกี้ยวทั้งสามเทพกระบี่นั้นเข่นฆ่าผู้คนไปไม่ต่ำกว่า 20 คนหลังจากนั้นบริเวณหัวมุมถนนท้ายซอยบนหลังคายังมีผู้คนฮือออกมาอีกมากมายเทพกระบี่เห็นจำนวนคนมากมายขนาดนี้ใจก็อดห่อเหี่ยวลงไม่ได้ที่ตนเองนั้นเป็นฝ่ายที่ถูกห้อมล้อมอยู่แต่มันก็ไม่มีเวลาเลือกแล้วก็มันก็ไม่มีเวลาที่จะตัดสินใจกระบี่ในมือก็แทงใส่ลำคอศัตรูพอกระชากออกโลหิตก็ไหลพุ่งตามออกมาแล้วเทพกระบี่ก็ยังใช้กระบี่แทงใส่ท้องของอีกคนหนึ่งพริบตาเดียวเทพกระบี่สังหารคนไปอีก17คนแล้วเมื่อเทพกระบี่ตรึงกำลังส่วนใหญ่ของผู้คนไว้แล้วมือกระบี่อีก2คนที่เหลือก็สามารถที่จะเข้าจู่โจมเกี้ยวทั้งสองได้กระบี่ประหลาดสังหารคน2คนก่อนที่จะถึงตัวเกี้ยวสีเหลืองมันไม่แทงใส่ตัวเกี้ยวแต่กลับฟันใส่หลังคาเกี้ยวให้หลุดออกมาก่อนแล้วก็ฟันใส่ไม้คานด้านหน้าจากนั้นก็ฟันใส่ไม้คานด้านหลังสะบัดกระบี่อีก 3-4 ครั้งเกี้ยวก็ถูกฟันออกเป็นเสี่ยงๆล้มลงไปเหลือแต่เพียงคนที่นั่งอยู่ภายในเกี้ยวกระบี่ประหลาดร้องว่าจูตัวกอยิ จูตัวกอยีพยักหน้ารับกระบี่ประหลาดกล่าวต่อว่าเพลงกระบี่ยี่ห้อใหญ่เพลงดาบเจ้าอารมณ์เท้าคุ้มคลั่งกับท่าเท้าฟั่นเฟือนข้าเคยได้ยินมาแต่ข้าวันนี้ไม่สู้กับท่านคงไม่ได้แล้วจูตัวกอยีก็แยกเขี้ยวหัวล่อกระบี่ประหลาดเคลื่อนไหวเข้าหาจูตัวกอยีอย่างรวดเร็วจูตัวกอยีสลับเท้าหลบหลีกได้แล้วชักดาบใหญ่ที่คล้ายเขียงไม้ทั้งหนาทั้งหนักอึ้งมาขณะดาบไม้จะปะทะกับกระบี่ร่างของกระบี่ประหลาดก็หายไปเพราะการจู่โจมครั้งแรกนั้นไม่ได้ผลกระบี่ที่สองของมันจึงเหลือไว้เพียงสำนึกของกระบี่ที่มุ่งทำร้ายหว่างคิ้วของจูตัวกอยีจูตัวกอยียกดาบไม้ขึ้นขวางพอลดดาบลงบนดาบไม้มีคราบน้ำแข็งเกาะติดอยู่แต่กระบี่ประหลาดนั้นไม่ได้จู่โจมใส่จูตัวกอยีต่อเมื่อเกี้ยวสีเหลืองนั้นไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงมันจึงพุ่งตรงไปที่เกี้ยวสีเขียวที่มารกระบี่กำลังจะจู่โจมใส่มารกระบี่นั้นลงมือทำร้ายคนไปถึง3คนกระบี่ล้วนปักที่ทรวงอกของพวกมันแต่ไม่ทำให้พวกมันนั้นถึงตายแต่สำหรับเช็คเสียวเซียงนั้นมันไม่ฆ่าไม่ได้เพราะสตรีที่มันชื่นชอบซุนสามสี่นั้นเคยออกปากชมว่าถ้าอยากจะเป็นชายชาตรีก็ต้องเป็นให้ได้แบบเช็คเสียวเซียงนั้นเหตุผลนี้ทำให้มันไม่พอใจเช็คเสียวเซียงเป็นอย่างมากเมื่อมารกระบี่มาหยุดลงที่ตรงหน้าเกี้ยวสีเขียวกลับมีมือดี3คนถืออาวุธ3ชนิดเข้ารับมือกับมันคนหนึ่งใช้กระบองมังกรขนดคนหนึ่งใช้สากปราบมารส่วนอีกคนหนึ่งก็ใช้กระบี่มังกรม่วงทั้ง3คนต่างลุกรับสอดคล้องแทบจะไม่มีช่องโหว่ปลุกกระแสการเข่นฆ่าของมารกระบี่ขึ้นดังนั้นมันจึงได้ลงมืออย่างรุนแรงแล้วคนทั้งสามนั้นก็ล้มลงขาดใจตายพร้อมๆกันทั้งสามนั้นถูกแทงทะลุหัวใจพร้อมกันคนที่ใช้กระบี่มังกรม่วงนั้นถูกแทงทะลุหัวใจจากด้านหน้าคนที่ใช้สากปราบมารก็ถูกแทงเข้าที่ซอกแขนด้านซ้ายทะลุหัวใจและคนที่ใช้กระบองมังกรขนดถูกแทงใส่กลางหลังทะลุหัวใจออกด้านหน้ามารกระบี่และกระบี่ประหลาดแบ่งกำลังออกเป็นซ้ายขวาเข้าจู่โจมเกี้ยวสีเขียวแต่ภายในเกี้ยวกลับไม่มีการเคลื่อนไหวเทพกระบี่นั้นก็เข้าขวางจูตัวกอยีที่เดินเข้ามาหวังช่วยคนภายในเกี้ยวในที่สุดกระบี่ประหลาดก็ตวัดกระบี่เขี่ยลูกไฟที่ลุกไหม้อยู่บนถนนเข้าใส่เกี้ยวทำให้บนเกี้ยวนั้นมีไฟติดขึ้นเพื่อไล่คนในเกี้ยวให้ปรากฏตัวออกมาแล้วด้านหลังของเกี้ยวก็มีวัตถุพุ่งดีดออกมากระบี่ประหลาดยิ้มเพราะมันรู้ว่ามารกระบี่นั้นดักรออยู่ด้านหลังของเกี้ยวมันมีเงาร่างออกมาจากด้านหลังของเกี้ยวจริงๆเงาร่างนั้นถูกกระบี่ของมารกระบี่แทงมากกว่า20กระบี่และกระบี่สุดท้ายแทงตรงเข้าที่หัวใจแต่นั่นเป็นเพียงเงาร่างหาใช่คนไม่พลัน มีเสียงดังแกรกดังขึ้นภายในเกี้ยวมีประกายสีดำสีขาวพุ่งออกมาพร้อมกันกระบี่ประหลาดยิ้มค้างเพราะมันนึกออกแล้วว่าใครที่มีการรับมือเช่นนี้แล้วซอกแขนซ้ายขวาของมันก็ถูกลูกศรสีขาวสีดำปักอยู่ข้างละดอกปลายลูกศรแทงเข้าไปอัดอยู่ภายในปอดของมันทั้งสองข้าง ก่อนตายมันทรมานอยู่นานและตายลงอย่างเชื่องช้ามารกระบี่ใช้กระบี่ไวกับเงาร่างนั้นพอถึงกระบวนท่าที่13มันก็เห็นกระบี่ประหลาดถูกลูกศรเข้าแล้วแต่มันยังไม่รู้ว่าเงาร่างนั้นไม่ใช่คนพอถึงกระบวนที่21มันก็รู้สึกเจ็บปลาบชายโครงวัตถุชิ้นหนึ่งถูกซัดเข้าที่ชายโครงด้านซ้ายทะลุออกใต้แขนข้างขวาแสดงว่าวัตถุชิ้นนั้นตัดขั้วหัวใจทะลุร่างของมันออกไปพอถึงกระบวนที่32มันก็ยกมือกุมหัวใจร้องว่าบ้อเฉงบ้อเชงนั้นไม่ได้อยู่ในเกี้ยวแต่กลับนั่งอยู่ด้านข้างของเงาล่างนั้นเอ่ยว่าถ้าท่านไม่ฆ่าพวกมันทั้ง3คนเราก็ไม่ฆ่าท่านเทพกระบี่สุดท้ายก็เหลืออยู่เพียงคนเดียวฉะไหนพันธมิตรที่มันนัดไว้ไม่ปรากฏตัวออกมาแค่จู่ตัวกอยีคนเดียวนั้นมันก็ตึงมือแย่อยู่แล้วยังเพิ่มมือดีของหอลมพิรุณโปรยอีก2คนมันถึงกับชูกระบี่ขึ้นฟ้าคำรามว่าลูกหลาน8อัศนีบาทพวกเจ้าอยู่ไหนหลอซุยกักเจ้าไปตายที่ไหนอยู่จูตัวกอยีร้องว่ายอมแพ้เถอะเราจะไม่ฆ่าท่านเพียงจะส่งท่านให้กับกรมการเมืองเท่านั้นเองเทพกระบี่หัวเราะแล้วก็ร้องว่าถ้าเก่งจริงก็ฆ่าเราให้ได้สิแล้วเทพกระบี่ก็จู่โจมใส่จูตัวกอยีอีกครั้งเพลงกระบี่นั้นรุนแรงและเกลี้ยวกล่อมกว่าเดิมแต่จูตัวกอยีสลับเท้าไขว้ไปมาอย่างว่องไวขวางดาบลงรับเพลงกระบี่นี้ไว้พลังกระบี่อัคคีตึงดาบของจูตัวกอยีไว้ได้เทพกระบี่ร้องถามบ่อเชงว่าฆ่าพี่น้องของเราทำไมบ่อเชงซัดอาวุธซัดเข้าหากระบี่ของเทพกระบี่จนเทพกระบี่แทบจะต้องทิ้งกระบี่ลงบ่อเชงตอบว่าข้าฆ่าคนเพื่อลงโทษเท่านั้นขณะที่โต้คารมกันบ่อเชงก็ซัดอาวุธลับไปที่กระบี่ของเทพกระบี่อีกอย่างต่อเนื่องอาวุธลับเหล่านั้นกระแทกกระบี่อัคคีของเทพกระบี่ทำให้เกิดสะเก็ดไฟลามไปติดเสื้อผ้าของเทพกระบี่จนร่างของเทพกระบี่นั้นต้องดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดกลับมีมีดบินพุ่งมาปักที่หัวใจของเทพกระบี่ทำให้มันหยุดทรมานเป็นมีดบินที่บ่อเช้งนั้นไม่ได้ตั้งใจจะเจตนาสังหารเทพกระบี่แต่เป็นเทพกระบี่เองที่ฟันมีดบินของบ่อเช้งให้กระเด็นออกไปแล้วมีดบินนี้บังเอิญหมุนกลับมายังที่เดิมสังหารมันจนได้ปฏิบัติการลอบสังหารเช็คเสียวเซียงนั้นได้ยุติลงแล้วหลังจากนั้นก็มีคนมาสะสาง เก็บผู้คนทั้งเจ็บทั้งตายออกจากถนนเตียถั่วเข้ามารายงานกับบ่อเชงว่าคนของหอลมพิรุณโปรยนั้นตายไป21คนบาดเจ็บ8คนมารกระบี่กระบี่ประหลาดและเทพกระบี่ตายหมดสิ้นแล้วบ่อเช้งเอ่ยว่าเป็นเพราะพวกมันมีชัวเกียให้การสนับสนุนก่อการครั้งนี้เราจึงจำเป็นต้องฆ่าพวกมันเตียถั่วเอ่ยว่าแต่หลอสุยกักนั้นไม่ได้มาข่าวของพวกเรานั้นอาจจะผิดพลาดบ่อเช้งตอบว่าถ้าไม่ได้เช็คเสียวเซียงส่งข่าวก็คงจะล้อมจับพวกมัน3คนไม่ได้แน่แต่หลอสุยกักนั้นไปอยู่ที่ไหนแล้วบ่อเช้งก็ถามเตียถั่วว่าท่านไม่สบายหรือเปล่าเตียถั่วยกมือปาดเหงื่อบ่อเช้งก็กล่าวต่อว่าท่านคิดจะทำอะไรก็อย่าหักโหมจนเกินไปมันจะเป็นโทษเอาได้ข่าวการลอบสังหารนี้เป็นเช็คเสียวเซียงที่บอกต่อบ่อเช้งให้จัดการจับกลุ่มไม่คิดว่าจะต้องสูญเสียผู้คนของหอลมพิรุณโปรยไปถึง21คนและกับชีวิตของพวกมัน3คนบ่อเช้งย่อมไม่อยากให้เกิดการสูญเสียมากมายขนาดนี้ตอนนี้แม้แต่บ่อเช้งเองก็ปกป้องไว้ไม่ได้แต่มันก็คิดได้แต่ว่ามันคงได้แต่ล้างแค้นให้กับคนตายได้เท่านั้นแผนการลอบสังหารเช็คเสียวเซียงนี้เทพกระบี่กระบี่ประหลาดและมารกระบี่ต้องขอความเห็นชอบของชัวเกียด้วยซึ่งชัวเกียนั้นก็เห็นชอบหนำซ้ำยังส่งลูกหลาน8อัศนีบาทนั้นเข้าร่วมด้วยและแผนนี้ก็ยังมีผู้วิเศษประกายดำยิ้มเล้ายิ่งอ่วงล่วงรู้อีกด้วยพวกคนสนิทนั้นก็ทักท้วงว่าทำไมไม่ทุ่มกำลังทั้งหมดในแผนการครั้งนี้เพราะถ้าล้มเหลวกระบี่สัตตพิฆาตก็จะไม่เหลือแค่เพียงหลอซุยกักนะชัวเกียก็บอกว่าแผนการครั้งนี้หลอซุยกักต้องร่วมด้วยอย่างแน่นอนแต่มันจะลงมือตอนไหนนั้นก็ต้องเป็นเวลาที่มันเลือกเองเราเชื่อเหลือเกินว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดครับเหล่าซือขอเล่ากับคู่อริใต้หล้าสุดยอดศาสตราวุธตอนที่7ของอุนสุ่ยอันในตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะครับเป็นอันว่าในภาคนี้เนี่ยเปิดตัวมาด้วยการลอบสังหารเช็คเสียวเสียงเพราะความแค้นของกระบี่สัตตพิฆาตแต่ล้มเหลวเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นยังไงมาติดตามกันในเหล่าซือขอเล่าคู่อริใต้หล้าได้ใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้เหล่าซือขอเล่าไปก่อนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตี๊ยมด้วยละกัน และก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆ ก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับ ฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกัน ขอบคุณครับ